มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินกับทางค่ายของ True ในระบบเติมเงินนะครับ วันนี้มาแพ็คคู่ True กับ ดี แท็ก ดี แท็ก กับ True นะครับ เพราะว่าเขาเป็น ในเครือเดียวกันนะครับ เอาง่ายๆก็คือ ดี แท็ก กับ True นั้นเนี่ย เขามารวมกิจการกันนะครับ ดี แท็ก มารวมกิจการกับ True นะครับ แล้วก็พอรวมกันปุ๊บเนี่ยเขาก็คืออยู่ภายใต้การดูแลเดียวกันนะครับ โปรโมชั่นต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกันครับทั้ง ดี แท็ก ทั้ง True นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เรามาบันทึกเทปกันวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอันใหม่ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอีกสักครู่หนึ่งครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ เพราะว่าเทปนี้เนี่ยจะออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิม แล้วก็ช่อง YouTube อื่นๆนั้นจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมดูทางช่อง YouTube อื่นๆ ฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ หรือดูทางช่อง YouTube อื่นๆเนี่ยฝากคุณผู้ชมมาแวะมาดูทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยก็แล้วกันนะครับ ไม่กดติดตามก็ไม่เป็นไรครับ ท่านเข้ามาชมท่านเข้ามาดู ท่านแวะเวียนเข้ามาดูรายละเอียด ท่านแวะเวียนเข้ามาส่องทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิม แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าท่านกดติดตามท่านกดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดเลือกหัวข้อทั้งหมดครับเวลามีเทปรายการออกอากาศเนี่ยมันจะมีระบบแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับท่านจะดูในทันทีหรือท่านจะดูในภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ในช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมก็มีข้อมูลนู่นนี่นั่นทั่วไปนะครับเรื่องของโปรโมชั่นเน็ตซิมนะครับค่ายนั้นออกโปรโมชั่นนี้มาค่ายนี้ออกโปรโมชั่นนู้นมานะครับหรือจะเป็นในส่วนของ การอัปเดต ข้อมูลนู่นนี่นั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวนะครับเที่ยวสถานที่ต่างๆตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับหรือจะเป็นการฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันเข้ามาก็มีเหมือนกันนะครับงานบุญงานวัดงานการกุศลงานมัสยิดนะครับหรือจะเป็นงานอื่นๆครับอย่างเช่นงานขึ้นบ้านใหม่ก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์มาได้นะครับงานเลี้ยงน้ำชาก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้ครับหรือจะเป็น งานอื่นๆครับฝากมาได้เลยครับข่าวประชาสัมพันธ์นะครับงานศพงานบวชงานแต่งครับฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมพร้อมที่จะดูแลคุณผู้ชมกันนะครับอันนี้โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมฟรีๆนะครับแต่ถ้าเป็นการลงโฆษณาเนี่ยก็สามสิบเทป หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับการร่วมกันลงโฆษณาให้กับคุณผู้ชมนะครับ ทีนี้เนี่ยติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับทุกๆงานครับติดต่อไปได้หมดเลย ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตครับอ่ะเดี๋ยวขอฝากนิดนึงครับอ่าร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีวัดปัณรสารามผัง สิบห้า อำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วมงานทอดผ้าป่ากันได้เลยนะครับ การทอดผ้าป่านั้นทอดได้หลายๆครั้งนะครับ ในหนึ่งสัปดาห์ทอดได้หลายๆครั้งในหนึ่งเดือนทอดได้หลายๆครั้งในหนึ่งปีทอดได้หลายๆครั้งสำหรับการทอดผ้าป่านะครับ ทอดผ้าป่ากันทุกวันก็ยังได้เลยครับ ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเป็นการทอดกฐินปีละหนึ่งครั้ง แล้วจะต้องเข้าองค์ประกอบในการรับองค์กฐินด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทอดกฐินกันได้ อ่า ทั้งหมดทุกวัดนะครับ จะต้องเข้าองค์ประกอบเข้าเกณฑ์ในการทอดกฐินนะครับ แต่กฐินเนี่ยปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นในการทอดส่วนผ้าป่าเนี่ยทอดได้ทุกวันครับ คณะเจ้าภาพพร้อมที่จะทอดผ้าป่าก็จัดการทอดผ้าป่ากันได้เลยครับ ทุกวัดทุกสำนักสงฆ์นะครับ ทอดผ้าป่าได้ทุกวันครับ นะครับ เพราะฉะนั้นหลายท่านเอะใจ อุ้ยทำไมวัดนี้เขาทอดผ้าป่ากันบ่อยจัง รู้สึกเดือนที่แล้วทอดผ้าป่าแล้วทำไมวัดนี้เดือนนี้ทอดผ้าป่าอีก วัดนั้นเดี๋ยวเดือนนู้นก็ทอดผ้าป่าอีกนะครับ ทอดผ้าป่าทอดได้ทุกวันครับ ขอให้มีเจ้าภาพขึ้นมาในการทอดผ้าป่าครับ ทอดได้ทุกวันสำหรับผ้าป่านะครับ กฐินทอดได้ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง แต่จะต้องเข้าเงื่อนไขของการทอดกฐินนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของของเรากันนะครับ อ่า ของเราในส่วนของแพ็กเกจโปร อ่า แพ็กเกจโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นซิมพม่ากับซิมกัมพูชา ซึ่งเป็นของเครือข่าย True กับ ดี แท็ก นะครับ โปรโมชั่นนี้สำหรับคนที่จะใช้ซิมพม่าใช้ซิมกัมพูชานะครับเหมือนที่บอกไปหลายๆเทปนะครับว่าซิมแต่ละค่ายเนี่ยเขาจะออกซิมมาเป็นรุ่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 นนี้รุ่นนั้นรุ่นโน้นครับ เพื่อที่จะเจาะกลุ่มเป้าหมายของเขานะครับ ซึ่งในโปรโมชั่นตัวนี้จะมาเจาะกลุ่มโปรโมชั่นของซิมกลุ่มพม่าซิมกลุ่มกัมพูชานะครับ พม่าก็คือเมียนมานั่นแหละครับ เมียนมาพม่านะครับ กัมพูชาก็ขออนุญาตนะครับ ที่เราหลายๆท่านเขาเรียกติดปากกันว่าเขมรเขมรนะครับ นั่นคือกัมพูชานะครับ กัมพูชาเขมรครับ กัมพูชาเขมรหรือบางท่านเรียกเขมรนะครับ นั่นแหละครับ ที่มาทำงานอยู่ในไทย แล้วทีนี้ทางค่ายมือถือแต่ละค่ายเนี่ยเขาก็จะออกโปรโมชั่นมาเพื่อเจาะกลุ่ม ของแต่ละ ประเทศนี่แหละครับ ที่มาทำงานในไทยครับ ซึ่งโปรโมชั่นนี้ก็คือซิมพม่ากับซิมกัมพูชานะครับ โดยทางค่าย True กับ ดี แท็ก เนี่ยเขาออกโปรโมชั่นนี้มาก่อนครับสำหรับการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ สามสิบ วัน นะครับ แต่มันจะมีเงื่อนไข bug เล็กๆอยู่ครับ ในช่วงรอบเดือนแรกเนี่ยนะครับ ในรอบ สามสิบ วันแรกเนี่ย จะเป็นโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่มันจำกัดปริมาณอยู่ที่ ห้าสิบห้า จี บี นะครับ ในช่วงรอบ สามสิบ วันแรกเนี่ยจะจำกัดปริมาณการใช้งานเน็ตอยู่ที่ ห้าสิบห้า จี บี เมื่อครบ ห้าสิบห้า จี บี แล้วเนี่ยเน็ตมันก็จะเล่นไม่ได้แล้วครับ มันจะหมุนแล้วครับ อันเนี้ยคือในช่วง สามสิบ วันแรกเนี่ยมันไม่เหมาะกับการเอามาใช้ในการ hotspot นะครับ เอามาปล่อย hotspot อันเนี้ยไม่เหมาะครับ ไม่ได้ครับ คุณผู้ชมต้องข้าม สามสิบ วันแรกไปก่อน นะครับ เมื่อไปรอบที่สองเนี่ยนะครับ รอบที่สองเนี่ยมันจะเป็นตัวเน็ตไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วแล้วครับ รอบที่สองเนี่ยคุ้มและสำหรับเรานะครับ เน็ตไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็ว แปด เมกะบิต per sec ครับ อันนี้ไม่อั้นตัวจริงเสียงจริงแล้วนะครับ รอบที่สองเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ แล้วอายุการใช้งานนาน สามสิบ วันกันเต็มๆครับ คุณผู้ชมปล่อย hotspot ได้แล้วครับ ตั้งแต่รอบที่สองเป็นต้นไปนะครับ ปล่อย hotspot ได้แล้วครับ ปล่อย Wi-Fi ใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิมใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมได้แล้วครับ ไม่มีปัญหาครับ อันนี้คือเล่นกันหลายๆเครื่องได้แล้วครับ เล่นเยอะๆได้แล้วครับ ไม่มีปัญหาครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะต้องรอในรอบที่สองเป็นต้นไปนะครับ รอบ สามสิบ วันแรกเนี่ยจะได้เน็ตจำกัดอยู่ที่ ห้าสิบห้า จี บี ก่อนนะครับ คุณผู้ชมต้องประหยัดก่อนนะครับ ในช่วงของ สามสิบ วันแรกครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอรอบที่สองเป็นต้นไปเนี่ยก็จะได้เน็ตความเร็ว แปด เมกะบิต per sec แม้ไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันครับ คุ้มอยู่นะครับ ดีกว่า หนึ่ง เมก สามร้อย บาทนะครับ อันนี้ แปด เมกนะครับ แปด เมกเนี่ยเราดู YouTube ได้แล้วครับ เราดูวิดีโอต่างๆได้แล้วครับ ภาพไม่กระตุกแล้วครับสำหรับ แปด เมกนะครับ เริ่มตั้งแต่ สี่ เมกครับ การดู วิดีโอต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะดูใน ไลน์ ดูใน Facebook ดูใน YouTube ดูในสื่ออื่นๆที่เป็นวิดีโอนะครับ ความเร็วเน็ตจะต้อง สี่ เมกะบิต per sec ขึ้นไปครับ แต่เนี่ย แปด เมกครับ สบายบือเลยครับ ในการดูวิดีโอครับ ดูไลฟ์สดก็ยังได้เลยครับ ไม่มีปัญหาเลยครับ แปด เมกะบิต per sec นะครับ และแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยครับ โทรฟรีนี้ก็คือครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาที วางโทร วางโทร วางโทรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอด สามสิบ วันของแพ็กเกจนะครับ นี่ครับ นี่คือในส่วนของรายละเอียดในเงื่อนไขนะครับ แล้วทีนี้ครับ คุณผู้ชมมีคำถามขึ้นมาอีกว่าเบอร์เก่าทำได้ไหม ตอบว่าทำได้ครับ เบอร์เก่าติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ค่าทำ สามร้อย บาทสำหรับเบอร์เก่าครับ แล้วค่าเน็ต สองร้อยห้าสิบ บาท เน็ตไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็ว แปด เมกะบิต per sec นะครับ นาน สามสิบ วันกันเต็มๆครับ เล่นได้เล่นเอาเล่นเยอะยิ่งดีครับ เมื่อรอบที่สองเป็นต้นไปนะครับ แต่เบอร์เก่าเนี่ยได้เลยครับ เบอร์เก่าได้ แปด เมกเลยครับ ไม่ต้องไปรอ ห้าสิบห้า จี บี ครับ เบอร์เก่าเนี่ย นะครับ เบอร์เก่าได้เลยครับ แปด เมกทำได้ อ่า เฉพาะบางเบอร์นะครับ แปด เมกนะครับทำได้เฉพาะบางเบอร์ครับ ไม่อั้นลด speed ไม่ลดความเร็วถือว่าราคาถูกที่สุดในณเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และต่ออายุการอัตโนมัติกันไปเรื่อยๆนะครับ หรือถ้ามันไม่ต่อโปรโมชั่นอัตโนมัติเนี่ย คุณผู้ชมก็ติดต่อกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ครับ เพื่อที่จะขอ อ่า ต่อเน็ตเติมเน็ตนะครับ นะครับ อันนี้คือโปรโมชั่นที่นำมาบอกกล่าวกับคุณผู้ชมนะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเปิดเบอร์ใหม่ครับ การเปิดเบอร์ใหม่เนี่ย ซิมนี้จะต้องเปิดมาไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ ซื้อเบอร์ใหม่มาจะต้องไม่เกิน เจ็ด วัน แล้วก็จะต้องเป็นซิมพม่ากับซิมกัมพูชา นะครับ ดูในรูปตามที่เห็นตรงนี้เลยครับ ทั้งของ ดี แทค ทั้งของ True นะครับ ไปเปิดเบอร์ใหม่มาครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ บอกแล้วว่าใน สามสิบ วันแรกนั้นจะได้เน็ตจำกัดอยู่ที่ ห้าสิบห้า จี บี ก่อนนะครับ ยังไม่อั้นนะครับ สามสิบ วันแรกเนี่ยจะเป็นเน็ตจำกัด ห้าสิบห้า จี บี นะครับ พอหลังจาก สามสิบ วันหลังไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือรอบที่สองเป็นต้นไปแล้วเนี่ย จะเป็นตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแล้วครับ สามสิบ วันกันเต็มๆเลยครับ hotspot ปล่อยได้ครับ ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตนะครับ หลายๆท่านบอกว่าอะไรคือโหลดบิตครับ โหลดบิตคือโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งครับที่ใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลโหลดหนังโหลดเพลงโหลดโปรแกรมโหลดสารพัดโหลดต่างๆครับ เพราะโปรแกรมโหลดบิตนี้เนี่ยเมื่อเปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะดึงเน็ตหมดเลยครับเครื่องอื่นทำอะไรไม่ได้แล้วครับต่อให้เป็นเน็ตบ้านเป็นพันๆเมกก็เน็ต โปรแกรมโหลดบิตก็จะดึงไปหมดครับ ทางบ้านก็เล่นกันไม่ได้แล้วครับหมุนแล้วครับเครื่องอื่นนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เปิดโปรแกรมโหลดบิตเพราะฉะนั้นทางค่ายมือถือต่างๆเนี่ยเขาถึงได้มีการกำหนดเงื่อนไขว่าถ้าเอามาใช้ในการโหลดบิตเขาจะลด speed ลงครับเขาจะปรับเป็นตัวอื่นที่มันจำกัดปริมาณเน็ตทันทีครับเพราะฉะนั้นห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตนะครับเอามาปล่อย hotspot ได้ครับย้ำกันอยู่นี่แหละครับ เอามาปล่อย hotspot ได้ครับเพราะหลายๆท่านกรอเทปครับ หลายท่านกรอเทปดูเทปไม่ต่อเนื่องครับก็เลยไม่เข้าใจครับ นะครับ ปล่อย hotspot ได้ครับใช้เต็มที่ได้เลยครับ แต่การเปิดเบอร์ใหม่เนี่ยจะต้องรอรอบที่สองเป็นต้นไปนะครับแต่ถ้าคนที่เป็นเบอร์เก่าเนี่ยจะได้ตัวเน็ตไม่อั้นแปดเมกะบิต per sec เลยทันทีครับค่าทำสามร้อยบาทนะครับ ค่าทำสามร้อยบาทยังคุ้มอยู่นะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันยังคุ้มอยู่นะครับก็เทียบกับดีกว่าไปซื้อซิมเบอร์ใหม่แล้วครับ เท่าเท่ากันเลยครับกับการไปซื้อซิมเบอร์ใหม่ครับ เฉลี่ยนะครับเฉลี่ยในแต่ละรอบเนี่ย นะครับค่าทำสามร้อยบาทครับสำหรับการเป็นเบอร์เก่านะครับติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกสาขาครับสาขามะนังโทรศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ดข้อมูลตรงนี้กันได้เลยนะครับหรือจะเป็นการติดต่อผ่านไลน์นะครับ add ไลน์กันได้เลยที่ ไอ ดี S A R E W U T C O M P U T E R ครับหรือจะ add ไลน์ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ก็ได้เช่นกันนะครับการ add ไลน์เนี่ยการเป็นเพื่อนทางไลน์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะต้องมีรูปโปรไฟล์ที่เป็นหน้าของตนเองก่อนนะครับแล้วก็ในไทม์ไลน์ของคุณผู้ชมนั้นจะต้องมีการโพสต์ข้อความไว้ด้วยนะครับโพสต์นู่นนี่นั่นไว้ด้วยครับถ้าไม่มีสองส่วนนี้เขาจะไม่รับเป็นเพื่อนนะครับมันจะมีพวกเกรียนเยอะครับมันจะมีพวกเสือกเยอะครับด่าเสือกไม่ผิดกฎหมายอีกนะครับด่าเสือกไม่ผิดหมิ่นประมาทด้วยนะครับมันจะมีพวกเสือกเยอะครับเข้ามากวนตีนเยอะครับ นะครับเขาก็เลยต้องบล็อกครับแล้วก็ไลน์เนี่ยมันจะรับเพื่อนได้แค่ ห้าพัน คนนะครับเขาต้องสกรีนนะครับเขาต้องสกรีนสแกนคนที่สำคัญจริงๆถึงจะรับเป็นเพื่อนในไลน์นะครับมันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ของในพื้นที่ไลน์นะครับ ไลน์มันเป็นเพื่อนได้แค่ห้าสิบคนนะครับ ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยคุณต้องไปกดติดตามทางไลน์แล้วนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถติดต่อได้หรือจะติดต่อผ่านทาง Facebook Fanpage ของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้เลยเช่นกันนะครับไปดูที่เป็นสาขามะนังศูนย์เจ็ดสี่นะครับอันนี้คือเพจหลักเลยครับส่วนสาขาอื่นๆก็ติดต่อได้เหมือนกันนะครับหรือจะเป็นเพจในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์อีกเยอะแยะมากมายหลายๆเพจรวมไปถึงร้านค้าที่เป็นในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์อีกมากมายหลายๆร้านค้านะครับติดต่อกันได้เหมือนกันสอบถามข้อมูลกันได้เหมือนกันนะครับสำหรับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับคุณผู้ชมถ้าซื้อเบอร์ใหม่นะครับค่าซิมเบอร์ใหม่เนี่ยหนึ่งร้อยบาทครับ ค่าซิมเบอร์ใหม่หนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็ถ้าถ้า ถ้า เอ่อคุณผู้ชมจะต้องดำเนินการซื้อเบอร์ใหม่เนี่ยให้เสร็จภายในสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ส่วนเดือนหน้าเนี่ยการเปิดเบอร์ใหม่นั้นจะต่อโปรไปหรือไม่เนี่ยต้องรอรุ้นกันอีกทีนึงครับ แต่การเป็นเมื่อคุณผู้ชมสมัครเบอร์โปรตั้งแต่เดือนนี้แล้วนะครับ เดือนหน้าก็ต่ออัตโนมัติไปแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ อันเนี้ยสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ถ้าเปิดเบอร์ใหม่เนี่ยจะต้องเปิดเบอร์มาให้เสร็จภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ แล้วก็ในรอบเดือนหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed แปด เมกะบิต per sec แล้วนะครับ แต่ สามสิบ วันแรกเนี่ยคุณผู้ชมของการเปิดเบอร์นะครับ สามสิบ วันแรกของการเปิดเบอร์เนี่ยจะได้เน็ตจำกัด ห้าสิบห้า จี บี ก่อนครับ ทำใจก่อนนะครับ สามสิบ วันแรกเนี่ยทำใจก่อนครับว่าคุณได้เน็ตแค่ ห้าสิบห้า จี บี นะครับ เล่นมากหมดไวเล่นน้อยหมดช้าแค่นั้นแหละครับ ในช่วงของ สามสิบ วันแรกนะครับ พอในรอบที่สองเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ก็คือหลัง สามสิบ วันแรกไปแล้วเนี่ย เราจะได้เน็ตไม่อั้นแล้วครับ ลดไม่ลด speed มาลดความเร็วนะครับ แปด เมกะบิต per sec นาน สามสิบ วันกันเต็มๆครับ คุณผู้ชมครับ ซื้อซิมเบอร์ใหม่ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับ เอาบัตรของใครมาก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ เอาบัตรใครมาก็ได้ครับ แต่เจ้าของบัตรจะต้องมาด้วยนะครับ เพราะเขาต้องสแกนใบหน้าเจ้าของบัตรด้วยนะครับ ถือบัตรใครมาเลยครับ เอาบัตรใครมาก็ได้ครับ เอาบัตรพี่บัตรน้องบัตรพ่อบัตรแม่บัตรป้าบัตรน้าบัตรตาบัตรยายครับ เอาบัตรมาได้เลยของใครก็ได้ แต่เจ้าของบัตรจะต้องมาด้วยนะครับ เพื่อสแกนใบหน้าครับ ของการลงทะเบียนซิมนะครับ นี่คือร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ อยู่ต่างจังหวัดเขาก็ขายนะครับ คุณผู้ชมลงทะเบียนซิมด้วยตนเองให้เสร็จแล้วเขาก็สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมนะครับ ติดต่อได้เลยครับ ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ซื้อเบอร์ใหม่ค่าซิมหนึ่งร้อยบาท ทำเบอร์เก่าค่าทำสามร้อยบาทนะครับ ค่าเน็ตสองร้อยห้าสิบบาทครับ คุณผู้ชมติดต่อกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดเลยทุกช่องทางนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันเป็นตัวอัปเดตประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โปรโมชั่นออกมาประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วครับ แล้วทีนี้ก็เพิ่งมาบันทึกเทปนะครับ ไม่ว่างครับไม่ว่างงานเยอะนะครับนู่นนี่นั่นสารพัดนะครับ งานเยอะครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ ฝากเอาประชาสัมพันธ์กันได้เลยฟรีๆครับ ทีนี้เรามาดูโปรโมชั่นตัวอื่นกันบ้างนะครับ ของทาง ดี แท็ก อันนี้เป็นตัวเน็ตแม่นมัน speed มันลดความเร็วเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวที่เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม อันนี้สมัครได้เลยนะครับ ราคารวมภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แบบหนึ่งเมกสี่เมกสิบเมกนะครับ ด้านบนจะเป็นตัวเน็ตอย่างเดียว ด้านล่างจะเป็นตัวเน็ตแถมโทรฟรีเฉพาะเครือข่าย ดี แท็ก นะครับ จะเอาแบบ เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ก็เลือกตามรหัสเลือกตามราคากันได้เลย มีราคามีเรียงรหัสในการกดเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ครับ แล้วก็ใช้ในการสมัครกันได้เลยนะครับ อันนี้สมัครได้ทุกเบอร์ครับของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับ ต่อมาตัวนี้เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็คือตัวที่เป็นไม่อั้น speed มาลดความเร็วเหมือนกันนะครับ สี่ เมกะบิต per sec โทรฟรีเฉพาะในเครือข่าย ดี แท็ก อย่างเดียว ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนานสามสิบวัน อ่านี่ครับ ถ้าคุณผู้ชมจะเอาแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ สี่เมก สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท นาน สามสิบ วันกับ สองเมก สามร้อยแปดสิบ บาท นาน สามสิบ วันเนี่ย คุณผู้ชมถ้าจะเอาตัวนี้ผมแนะนำให้มาเอาตัวโปรโมชั่นตัวใต้ดินตัวนี้ดีกว่าครับ แปด เมกะบิต per sec สามสิบ วัน สองร้อยห้าสิบ บาทครับ นะครับ เอาตัวนี้ดีกว่าครับ นะครับ ถ้าจะมาเอาตัวตัวนี้ครับ ตัวเนี้ย สี่เมก สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ราคามันสูงอยู่นะครับ แต่โทรฟรีเฉพาะในเครือข่าย ดี แท็ก ครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับ ตอนนี้ แปด เมกะบิต per sec สามสิบ วัน แล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ราคาแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ เอาตัวนี้คุ้มกว่านะครับ ตัวใต้ดินตัวใหม่นี้คุ้มกว่าครับ นะครับ เราได้ตั้ง แปด เมกนะครับ ความเร็วเราสูงขึ้นเยอะนะครับ ราคาเราต่ำลงครับ และได้โทรฟรีทุกเครือข่ายเพิ่มเข้ามานะครับ นี่ครับ ผม ผมให้ดูตัวเทียบแล้วนะครับ แต่ครับคุณผู้ชม แต่ค่าทำครั้งแรกเนี่ย สามร้อย บาทสำหรับการเป็นเบอร์เก่านะครับ ยังคุ้มอยู่ครับ ถ้าเทียบเฉลี่ยแล้วยังคุ้มอยู่นะครับ นี่ครับ ถ้าเทียบเฉลี่ยแล้วยังคุ้มอยู่นะครับ เราจ่ายครั้งแรกเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ ครับ จ่ายครั้งแรก ห้าร้อยห้าสิบ หลังจากนั้นก็ต่อเน็ต สองร้อยห้าสิบ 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 ไปเรื่อยๆครับ คุ้มอยู่นะครับ กับที่เราจ่าย สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท สามสิบ วัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท สามสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท สามสิบ วันเนี่ย มันเป็นส่วนต่างมันเยอะอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับค่าทำสามร้อยแล้วครับ ส่วนต่างมันเยอะอยู่นะครับ คุณผู้ชม ผมเทียบให้กับคุณผู้ชมดูแบบชัดๆกันแล้วนะครับ ทีนี้เหลือแต่คุณผู้ชมแล้วนะครับ ว่าคุณผู้ชมจะเลือกแบบวิธีที่มันประหยัด หรือจะเลือกแบบวิธีที่มันแพงๆนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วนะครับ ผมแนะนำผมเทียบโปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมดูแล้วนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมตัดสินใจแล้วครับ ถ้าจะเอาตัว สี่ เมก สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท สามสิบ วันตัวนี้แถมโทรฟรีในเครือข่าย ดี แท็ก เนี่ย ก็กดรหัสตามนี้ครับ ถ้าจะเอาตัว สอง เมก สามสิบ วัน เน็ตแม่ลด speed ลดความเร็วแถมโทรฟรีในเครือข่าย ดี แท็ก สามร้อยแปดสิบ บาทเนี่ย ก็กดรหัสตามนี้ครับ ได้ทุกเบอร์นะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมครับ ผมบอกตัวเทียบไปแล้วนะครับ ต่อมาตัวนี้อีกครับ สิบ เมกะบิต per sec ไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ โอเค ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับสำหรับการใช้งานแบบ สิบ เมก สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับ อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาครับ เราได้เน็ตความเร็วขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ผมมองว่าระหว่าง แปด เมกกับ สิบ เมกเนี่ยมันต่างกันนิดนึงครับ เอา แปด เมกคุ้มกว่าครับ แปด เมก สองร้อยห้าสิบ บาท ค่าทำสามร้อย บาทครับ จ่ายค่าทำครั้งเดียว สามร้อย หลังจากนั้นก็จ่าย สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ไปครับ ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายกันเข้ามาด้วย แปด เมกกับ สิบ เมกมันต่างกันนิดนึงครับ นะครับ แปด เมกคุ้มกว่าครับ นะครับ แปด เมกคุ้มกว่าครับคุณผู้ชม แต่ถ้าคุณผู้ชมจะเอาตัว สิบ เมกตัวนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับ นะครับ แปด เมกตัวนี้คุ้มกว่าครับสำหรับการเป็นเบอร์เก่านะครับ ค่าทำสามร้อย บาทครับ ค่าเน็ตสองร้อยห้าสิบ บาทครับ คุ้มอยู่นะครับ ยังคุ้มอยู่ครับคุณผู้ชม ถ้าเทียบกับตัว สิบ เมกเน็ตอย่างเดียว สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนาน สามสิบ วันนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ เทียบกับตัวนี้ครับ นี่ครับ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ เนี่ย แปด เมกะบิต per sec ครับ คุณผู้ชม ผมให้ดูแบบจะๆชัดๆกันแล้วนะครับ นะครับ เหลือแต่คุณผู้ชมแล้วนะครับ ว่าจะตัดสินใจเอาแบบไหนครับ นะครับ จ่ายเงิน ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับในครั้งแรกครับ ก็ เราจ่าย สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทครับ จ่ายถ้าสมัคร สิบ เมกตัวนี้ไม่มีโทรฟรีครับ สามสิบ วันไม่อัพสปีดหมดเลยความ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท กลับไปตัวเก่านู้น ตัวเก่านู้น แปด เมก ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ ลบ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ หกสิบ ใช่ไหมครับ หกสิบ กว่าบาทใช่ไหมครับ หกสิบแปด บาทได้ไหม นะครับ ส่วนต่าง หกสิบแปด บาทครับ แต่เราเอ่อเราประหยัดกว่าเยอะนะครับ ในช่วงรอบต่อไปเนี่ยเราประหยัดกว่าเยอะครับ งวดที่สอง งวดที่สาม งวดที่สี่ งวดที่ห้า ไปเรื่อยๆเนี่ยเราประหยัดกว่าเยอะครับ นะครับ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท ลบ สองร้อยห้าสิบ มันก็เกือบเกือบสองร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะครับ ส่วนต่างครึ่งต่อครึ่งแล้วนะครับ เอา แปด เมก สองร้อยห้าสิบ ตัวโน้นคุ้มกว่าครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ เอาให้ดูกันชัดๆครับ ตัวนี้คุ้มกว่าครับ นะครับ เมื่อเทียบกับค่าทำสามร้อย บาทแล้วครับ ยังคุ้มอยู่นะครับ เอาละครับ ผมบอกแนะนำคุณผู้ชมแบบนี้แล้วที่เหลือคุณผู้ชมก็ตัดสินใจครับ ว่าจะเอาที่แพงๆอยู่ต่อไปเรื่อยๆ หรือจะเอาแบบราคาถูกๆในรอบถัดไปนะครับ ทีนี้มาดูของโปรโมชั่น ตัวนี้เป็นโฆษณาแฝงแล้วนะครับ จากทางค่ายของ เอ เอส ในระบบเติมเงินครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวไม่รับ speed มันลดความเร็วเหมือนกันนะครับ สองเมก สี่เมก สิบ อ่า สองเมก สี่เมก แล้วก็แบบ หนึ่ง วัน สอง วัน เจ็ด วัน สามสิบ วันนะครับ แล้วก็ราคานี้รวมภาษีแล้วนะครับ กดรหัสตามที่เห็นตรงนี้ได้เลย เราไม่เจาะลึกรายละเอียดนะครับ เพราะเป็นการโฆษณาแฝงของค่าย เอ ไอ เอส นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ทางค่าย เอ ไอ เอส เหมือนกัน ระบบเติมเงินนะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเน็ตแม่นมัน speed มาลดความเร็ว แล้วก็ราคารวมภาษีแล้วนะครับ มีแบบ หนึ่ง เมก สอง เมก สี่ เมก หก เมก แล้วก็ สิบ เมกนะครับ หนึ่ง หนึ่ง วัน สอง วัน สาม วัน เจ็ด วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สามร้อยหกสิบห้า วัน เลือกได้เลยครับ จะเอาโปรโมชั่นไหนแคปหน้าจอแล้วกดรหัสตามที่เห็นตรงนี้ได้เลยนะครับ มีราคาบอกไว้เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาตัวนี้ครับอของ เอ เอส ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นทุกเบอร์เหมือนกันครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ย สามจี กับ สี่จี เป็นเน็ตแม้มันลด speed มันลดความเร็ว ถ้าเป็น ห้าจี เขาแถมนะครับเขาแถม ห้าจี เนี่ย หนึ่ง จี บี ด้วยต่อ หนึ่ง วันนะครับ มีแบบ หนึ่ง วัน สอง วัน สาม วันนะครับ ราคาบอกไว้แล้ว รวมภาษีแล้วนะครับสำหรับราคาตรงนี้ มีรหัสกดไว้เรียบร้อยแล้ว จะจะเอา สี่ เมก สอง เมก ไม่ใช่สิ จะเอา สี่ เมก หก เมก สิบ เมก ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ต่อมาตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของ True ในระบบเติมเงินกันบ้างนะครับ แล้วก็ สอง เมกกับ สี่ เมก อ่า แถม True Free True อย่างเดียว สามร้อยแปดสิบ บาทกับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ย อ่า นะครับ ตามนี้แหละครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดตามนี้กันได้เลยนะครับ โฆษณาแฝงครับ เราไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ ต่อมาตัวนี้เหมือนกันนะครับ ของ True ในระบบเติมเงิน สิบ เมกะบิต per sec แม่นว่า speed มันลดความเร็วเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทรวมภาษีแล้วครับ ก็ตามนี้แหละครับคุณผู้ชมกดรหัสตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น True เหมือนกันครับ แปด เมกะบิต per sec แม่นว่า speed มันลดความเร็วนะครับ เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี แปด เมกแบบ หนึ่ง วันก็ สามสิบห้า บาทรวมภาษี แบบ เจ็ด วันก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทรวมภาษีนะครับ กดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับ ส่วนตอนนี้ก็เป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สิบ เมกแม่นว่า speed มันลดความเร็ว สี่สิบสาม บาทรวมภาษีครับ กดรหัสตรงนี้ได้เลยโทรฟรีในเครือข่าย True อย่างเดียว นะครับ นี่คือในส่วนของโปรโมชั่นครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดทุกช่องทางตามที่เห็นตรงนี้ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ ออกอากาศหลักๆทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมชวนส่วนช่อง YouTube อื่นๆ จะนำเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้ำของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะจบเทปในเทปนี้ก็คือโปรโมชั่นตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ที่ออกมาจากทางค่ายของ ดี แท็ก กับทางค่ายของ True ดี แท็ก กับ True เขาอยู่ภายใต้การบริหารงานเดียวกัน อยู่หลังคาเดียวกัน อยู่บริษัทเดียวกันนะครับ แล้วก็ยังใช้ชื่อ ดี แท็ก กับ True แยกกันอยู่เหมือนเดิมปกติก็ไม่เป็นไรโปรโมชั่นเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ เหมือนกันหมดครับ ทีนี้การการเปิดเบอร์ใหม่นั้นนะครับ จะต้องเป็นซิมพม่ากับซิมกัมพูชาเท่านั้นนะครับ ในระบบเติมเงิน แล้วก็ในช่วงของ สามสิบ วันแรกเนี่ยจะได้ตัวเน็ตที่มันจำกัด ห้าสิบห้า จี บี ในราคาเน็ต สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่พอช่วงอรอบที่ สอง เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะได้เน็ตเป็นไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว แปด เมกะบิต per sec นาน สามสิบ วันกันเต็มๆนะครับ แล้วก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ ครั้งละ สิบห้า นาที วางโทรวางโทรวางโทรตลอด สามสิบ วันตลอดอ่ายี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สำหรับการโทร แล้วทีนี้คนที่เป็นเบอร์เก่านะครับ คนที่เป็นเบอร์เก่าเนี่ยอของ ดี แท็ก เนี่ยเฉพาะบางเบอร์ทำได้เลยครับ ค่าทำสามร้อย บาทนะครับ ดี แท็ก บางเบอร์ที่เป็นเบอร์เก่าค่าทำสามร้อย บาท ค่าเน็ต สองร้อยห้าสิบ บาท ดี แท็ก เบอร์เก่าเนี่ยจะได้ตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed มาลดความเร็วกันเลยนะครับแปดเมกเลยครับ ได้ตัวนี้แน่นอนนะครับ ได้ไม่อั้นเลยครับ ค่าทำสามร้อย บาทนะครับ แล้วก็ ค่าเน็ตสองร้อย บาท คุณผู้ชมจ่าย ห้าร้อยห้าสิบ บาทจบเลยครับทำได้ครับ ถ้าเบอร์เข้าเงื่อนไขทำได้ครับ นะครับ ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วตลอดการใช้งานนะครับ ติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ True ทางค่ายของ ดี แท็ก ที่มีการอัปเดตกันเข้ามานะครับ และก็นำเสนอกับคุณผู้ชมกันในเทปนี้ประจำวันที่ที่บันทึกเทปก็คือ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ